อ่ะไปแม่เป็นไงบ้างคะฟ้านปิงปิงประเทศไทยนี่ไง
ก็ ตั้งแต่ใช้แฮชแท็กจะเป็นฟ้านปิงปิงเหมือนกันไม่ได้
เออ
ก็เลยไม่ได้หยุดเลย
เออ
ทีเนี้ยตั้งแต่เปลี่ยนหน้า ก็คิวก็มาเรื่อยๆค่ะขอบคุณทางต่างประเทศเอาแฮชแท็กนี้ไปอ่านข่าวกันที่พนมเปญที่ฟิลิปปินส์ด้วยก็ทำให้
เออ
มีงานนึกว่าในไทยแลนด์ยังไม่ได้ถ่ายทำอะไรก็จะให้คิวไปพนมเปญสัก2 week เพราะเราต้องไปกักตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไปเมื่อไหร่คะแม่
อันเออ
ก็เดี๋ยวเสร็จ งานของพวกผู้ใหญ่ในไทยแลนด์ก่อนเราก็เพราะว่าพนมเปญมันไปง่ายๆไงแต่เพียงแต่เขาต้องมีระบบกักตัวอะไรพวกนั้น
อืม เออ
ต้องเตรียม
คืองานมันชั่วโมงเดียวก็ถึงไง
เป็นเป็น เป็นหนังหรือเป็นยังไงคะแม่
เป็นหนังด้วยเป็นพวกคลิปโฆษณาเพราะฉะนั้น
อืมยังฐานแฟนคลับที่นู่นเรายังแบบ
เยอะ
หนาแน่นเนาะ
ยังเยอะก็ดูจากคอมเมนต์ดูจากคนที่เข้ามาดูไลฟ์เราก็ยังต่างประเทศก็เกินครึ่ง
เออ
แสดงว่าหน้าใหม่ให้โชคให้ทรัพย์
เออ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะผ่าตัด3 ครั้งนี่ไม่ได้พักเลยนะ
อืม
3 วันเราก็มีงานที่ลูกค้า ก็ช่วยอ่ะเพราะว่าหน้านี้มัน4
อืม
ล้านแต่ค่าตัวแม่ฟรีนะชั่วคราวค้างคืนฟรีหมดแต่หน้านี้4 ล้านขอ6 หลักนะคะงานรีวิวอ่ะ
เออ
อย่างไปพนมเปญนอกจากแบบโควิดแล้วแม่ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างพวกภาษา
ก็ไม่ต้องเตรียมตัวเลยพนมเปญเราไปบ่อย เพราะเราเป็นสาย DJ MC ด้วยมันเป็นงานผับกลางคืนมันเริ่มมาจากสะบัดต่อ
เออ
อันเนี้ย ก็เลยเป็นงานรีวิวเอาสินค้าไปลงด้วยนะ
เออ
สินค้าราคาไม่แพงของออนไลน์ในไทยนี่สินค้าไทยยังกินตลาดยังได้เครดิตจากลูกค้าทางอาเซียนตั้งแต่เราเปิดตลาดเป็นสังคมอาเซียนนะ
อืม อืม
คือเครดิต ของสินค้าออนไลน์เนี่ยเขาเชื่อถ้า Made in Thailand เขาจะซื้อกันในเวียดนามในลาวพม่า
อืม
ในพนมเปญเสียมเรียบก็มีห้างใหญ่เราก็สามารถเอาไปลงได้
ได้โกยเงินได้เยอะไหมแม่
โอ๊ย สวยนักเหรอ
เออ
อ่ะ
ปั้น
โอ๊ยตายแล้ว
อ่ะแม่
แม่
แม่
โกยเงินได้เท่าไหร่คะ
ก็เรื่องเงินก็ไม่ต้องพูดถึงเพราะเราบริจาคเราก็ทำบุญตลอด
เออ
ก็ขออนุญาตอย่าเพิ่งมาทวงภาษีนะคะเพราะว่าคือแจกของคนจนตั้งแต่ปีที่แล้วคนจนไม่ได้ให้ใบเสร็จฉันไว้หักภาษีด้วยอย่าตัดคลิปตรงนี้นะ
อ่า
เออ
อ่า
เพราะฉันโดน
เออ
เรื่องพวกนี้
โดนบัฟบ่อยไหมแม่โดนบัฟบ่อยไหม
ฮะ
อยู่ในกองบัฟบ่อยไหม
ใคร
เนี่ย
เขาแบบบัฟกันบ่อยไหมแม่สองคน
เธอมองเห็นใครเหรอ
ตีกันไหม
เชิญค่ะ
มีตัวตนด้วยเหรอ
อะไรนะ ถ้าทำมาแล้ว เป็นแบบนี้ฉันขอไม่ทำดีกว่า
ไหนเขาบอกว่าน้ำป่าพัดที่พวกเมืองทิพย์ไปหมดแล้วไง
โอ๊ย
อ่ะ
ไม่รู้อ่ะพักเมืองมีดไปก่อนไหมเพราะว่าเมืองมีดนี่ลานสกว่าเมืองทิพย์อีก
เอออ่ะล่าสุดหน้าสวยแล้วผมสวยต่อแม่
เราจะไม่พูดเรื่อง
ตรงไหนมาสวยกับเรา
ชมเขาหน่อย
เออชมเขาหน่อยเดี๋ยว
โอ้ ย
รักกันออกกล้องหน่อย
ก็
คอยดูเสียงเมืองทิพย์สิ
แม่
ทำหน้าใหม่สวยเต็มเท่าไหร่แม่สวยเต็มเท่าไหร่แม่สิ
ไม่
นี่เหรอ
เออเต็มเท่าไหร่
ให้คะแนนเหรอ
เออ
เนาะ
เท่าไหร่
สภาพ
สภาพ
ก็เห็นไหมคะต่อหน้าก็ยังพูดแบบนี้
เออ
โอ
ลับหลังจะเห้ลือไหมเนี่ย
ยต่อหน้ารับหลังก็ยังอวยตลอดค่ะแหม
อย่ามาโดนตัวฉัน
แต่ตอนนี้มีเหมือนกันแล้วนะแม่
อะไรนะอะไรที่เหมือนนะประกอบมาวงสิ
วงตรงไหนอะแม่วงตรงไหน
เอาวงที่เหมือนไงตรงไหน
ก็พูดก็พูดเราก็กำลังจะสืบเชื้อสายแบบปักกิ่งฟ้านปิ่งปิ่งกันอยู่
โอ้
แต่อีพวกหลานลิซ่าเนี่ยสิ
ย นะคะเอาตรงไหนมาฟาดปิงปิงคะ
แม่สืบเชื้อสายอะไรดีคะเขาจะสืบ
เธอ
ของฉันนะคะต้องสื่ออ้ำพัชรภาชัยเชื้อค่ะ
ไปอ้าวแล้วหยุด หยุด
นะคะกับน้องลิซ่าค่ะ
อ้า
อ่ะแต่ว่าล่าสุดเหมือนพ่วงกับบ่นว่าหน้ามาไม่เหมือนเดิมทั้งคู่เลยค่ะ
เออหน้าไม่
ไม่ continue ค่ะยังไงคะ
วาย continue ค่ะของแม่เพราะฉะนั้นนะคะจะ continue หรือไม่ continue ก็หลัง15รู้กันค่ะว่าใครเป็นฟ้านปิงปิงหรืออ้ำพัชรภาค่ะ
เคลียร์ใจกับผู้กำกับยังไงครับเพราะผู้กำกับเครียดมากเลยแม่ไปเปลี่ยนทั้งสองคนเลยพร้อมกัน
ไม่นะ
เออ
ส่วนของแม่ไม่มีการเปลี่ยนนะ
อย่ามาบอกว่าพร้อมกัน
ยังไง
ต้องพร้อมสิ
ทำไม
ใครดีกว่ากัน
ไม่
อะไรมั่งที่แม่ไม่พร้อม
ใครดีกว่ากันใครดีกว่ากัน ใครดีกว่ากันคะ
สรุปผู้กำกับ
โอ้ยของฉันต้องดีกว่าสิ
เออสรุปผู้กำกับว่าไหมคะ
ก็ไม่ได้ว่านะเพราะขออนุญาตเขาไปเราไม่ได้ทำอะไรที่เปลี่ยนแปลงตัวเองไปมากนะแต่นี่อ่ะ
เออ
เปลี่ยนตรงไหนเอาปากกามาวงสิ
ก็ไม่รู้สิ
เออ
ทำไมจะต้องบอกพวกเมืองลาหลังอย่างหล่อน
เมืองทิพย์เขาเจริญแล้วเมืองมีดเป็นเมืองขึ้นกับอีดอก
เออ
แต่คุณแม่ขอสามเดียวกัน
แม่
อ่าขอบคุณค่ะ
อีกรีรอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวแม่ลีรอคิวนะคะอ่ะแม่สิตางคะ
อย่ามาจ้างฉัน
ตำนาน
ขอได้ครับ
สะบัดต่อยังไงคะเราช่วงนี้เราไม่ค่อยสะบัดเลยหลายๆคนถาม
ก็ที่เราไม่สะบัดนี่พอตั้งแต่หน้าอกผ่าหน้าอกผ่าหน้า3 ครั้งตอนนี้ก็เตรียมคอนเทนต์ค่ะก็สะบัดตามให้ทันเพราะตอนนี้ไม่ยืนสะบัดเดี๋ยวเราจะปล่อย ให้ดูละกัน
เออ
ก็คือเวลาปล่อยงานเขาก็ตามดูกันอยู่แล้วใน TikTok ก็ยังตามได้อยู่
แต่ว่า อ่า ค่ะ
เดี๋ยวก็เริ่มสะบัดต่อแล้วล่ะ
แต่ปิดตำไม่ปิดตำนานสะบัดต่อนะยังจะสะบัดนะคะ
อ๋อไม่ค่ะ ไม่เพราะว่ามันเป็นนิสัยอะจะบอกสันดานก็ได้เพราะเป็นคนแบบชอบเต้นชอบแดนอะไรแบบเนี้ยเพราะว่า
อ่า อ่า
เราอะชอบงานโชว์บนเวทีเพราะมันจะแบบเขาเรียกอะไรนะที่แบบมัน
อ่า อ่า
one man show มันได้ entertain คนอย่างเงี้ยมัน
อ่า
happy
แม่พอสวยขึ้นแบบผู้ชายเข้ามา
เยอะ
สามีว่ายังไงบ้าง
อ๋อ เอาผู้ชายเข้ามาแล้ว ก่อนเหรอผู้ชาย
สามีว่ายังไงบ้าง
ผู้สามีก็เหมือนเดิมแต่มากกว่าเดิม
อะไรมากกว่าเดิมคะแม่
อะไรมากกว่าเดิมแม่
เพราะความจริงอยู่กันจะ20 ปีละมั้ง10 กว่าปีเนี่ยก็แยกเตียงอะไรกันหมดแล้วแหละ
แสดงว่าแม่ยอมรับว่ามีผู้ชายเข้ามา
ผู้ชายเข้ามานี่เข้ามาตลอดไม่ต้องเปลี่ยนหน้า
เออ
เพราะแม่โอนไวไงลูก
อ๋อ อ่ะฟังนะ
เขาไม่ห่วงไม่ว่าอะไรหรอใช่ไหม
ผัวไม่รู้จะให้เขารู้ทำไม
อ๋ออ่ะวันนี้ผัวรู้แล้วนะคะ
รู้ตอนเนี้ยแม่
อ๋อเนี่ยเวลามีผัวบอกผัวทุกอย่างหรอก
เออ อ่ะแม่จะทำเพิ่มไหมจ๊ะ
เออ
อยากเพิ่มอะไรไหมจ๊ะ
ก็เดี๋ยวเขาบอกว่าจะมีแบบ มีโบท็อกให้คอยาวให้ไหล่ soft คือทำไปเรื่อยๆ
อ่า
ไม่ใช่เหมือนที่พว
อ่าไม่หยุดแล้วไม่หยุดแล้ว
กที่ไปชิงเมืองเขามา
ทำไม
เออ
ผ่านอะไรมาถึงฉัน
เออแม่กลัวกลัวคนจะเมาว่าแบบเสพติดศัลยกรรมไหมคะแบบทำไม่หยุดอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยดู โอ้ยไม่กลัวค่ะคือถ้ากลัวนี่ก็จะไม่กล้าเป็นเน็ตไอดอลไทยแลนด์ตั้งแต่ 2017 เพราะโดนด่าเยอะมากจนฉันเลวไม่ทันเลยตอนนี้จะโดนอะไรอีกคือโดนด่ามันเกิดภูมิต้านทานแล้วไงภูมิคุ้มกันเราเยอะแล้วทีนี้ด่าอะไรมาอีกไม่มีผลนะคะเพราะว่าฉันสวย
เออ เออ
แล้วแรกแรกแรกๆตอนเข้าวงการเราโดนเยอะเหมือนกันเราหน่อยไหม
ไม่เพราะเราไม่ได้ดูเลยเพราะตอนนั้นใช้โทรศัพท์เก่า
อืม ค่ะ
พอดูในเน็ตอะไรไม่ได้เลยแล้วถึงดูได้เราก็ไม่ได้สนใจไงเพราะคนที่มาด่ามาอะไรเนี่ยเราไม่รู้จักเขา อยู่ๆเฮ้ยเขามา สำรอกความต่ำ
โอ้
ของกำพืชตัวเองก็ช่างเขาสิพวกกำพืชต่ำๆจะมานั่ง
เออเออ
กรุณาหันกลับไปทางอื่น
สลงเสลี่ยง
เออ
ค่ะ
โอเค
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่ แม่อินเสิร์ตนิดนึงนะ
อ่ะแม่ถอยหลังนิดนึงแล้ว insert จะได้สวยๆเออเออ
แม่ขา แม่ขา
อะไรนะ
ตรงกลางไม่ยังเก็บไม่มิดค่ะ
ลูกบุญธรรม
อะไรนะ อ๋อลูกกันเหรอ แล้ว ก็
อ่ะแม่กลับที่เดิม
คือลูกชายคนเนี้ยที่เรารับเป็นลูกพอตั้งแต่ช่วงที่สวดมนต์นั่งสมาธิเราจะทำหนังเนี่ยแล้วทีนี้มันลิงก์กันในสายบุญ เขาเป็นเด็กชอบอยากจะฝึกแต่เขาไม่ได้ถูกเลี้ยงดูมาเราก็ไม่ได้ว่าหรอกนะแต่ฉันยินดีที่จะเสียเงินทีแรก เพราะฉันก็เข้าใจ ว่าเลี้ยงลูกมาจนโตแต่เผอิญพูดเรื่องนี้แล้วจะลองนะฮะ <laughs> ตอนจริง
ก็ร้องไปเลยสิคะ
<laughs>
โอ้ย
ร้องไปเลยค่ะ
ความจริงฉันไม่ได้ตั้งใจ จะรับเขาไงแต่ดูจาก แปลนหน้าอะไรเขาเหมือนหลานชายแล้วนิสัยเหมือนแม่
อืม
กินอะไรไม่ใส่น้ำปลากินจืดๆแล้วเขาขอบวชเพื่อแบบแล้วแม่เชื่อเรื่องพวกนี้มัน60แล้วไง60แล้วมันจะหมดอายุไขเพราะเวลาเราคนเราได้อะไรมาเยอะๆมันก็จะต้องเสียเยอะเคยเห็นไหมดาราที่ดังกระฉูดปุ๊บ แล้วอยู่ๆเกิดอุบัติเหตุสมัยก่อนขออนุญาตคุณวิชุดาสวนสุวรรณนะคะอรุณสวัสดิ์สมัยพวกเธอยังไม่เกิดตอนฉันก็ฝังใจตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่าถึงข่าวแล้วยังเพราะเขาให้ฉันมาเยอะมาก5 ปีเนี้ยให้จากแบบกระเทยแก่ๆที่อยู่กับผัวจนๆฉันเปลี่ยนตัวเองแบบ จนเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นที่ร้องไห้เรื่อยๆเมื่อก่อนร้องไห้ไม่ได้นะแต่ตอนหลังมันได้มาเยอะอะที่เขามาถามว่าโดนด่าแล้วรู้สึกไม่คนรักแม่เยอะมาก ขนาดรู้ว่าแม่มีเงินของยังเต็มบ้านเลย เนี่ยมีของคือแม่จะซื้ออะไรอย่างเงี้ย คือฟรีหมดเลยแอร์ในบ้านคือชุดรับแขกเตียงอะไรคือยัง เรารู้เลยว่าเฮ้ยทำไมคนรักเราเยอะขนาดนี้
อืม
ก็เลยไม่ได้แคร์กับเรื่องโดนด่าและเรื่องโดนแบล็กเมย์ฉันยินดีจะจ่ายเงินนะแต่เขาต้องการเยอะไป แล้วลูกชายเขาไม่ให้
คือแม่เขาจะมาเอาลูกคืนโดยการขอเงินเหรอคะ
ตอนแรกตกลงว่าฉันจะจ่ายเขารายเดือนด้วยซ้ำฉันจะ
อืม
จ่ายค่าที่อยู่อาศัยให้ คือเราก็เข้าใจแต่ตอนหลังหลายเกิน
อืม
ข่มขู่ฉันเลยเหรอข่มขู่แบบจะให้ข่าวเลยนะอันนี้มีการแบล็กเมย์ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฉันโดนแบล็กเมย์ฉันโดนมาหลายเดือนด้วยซ้ำไป
แล้วทำไมอยู่ดีๆถึงเขาถึงจะมาเอาลูกคืนอะคะ
ก็พอเขาละโมบอันนี้ต้องถามลูกเขาเอง เพราะว่าเราไม่รู้รายละเอียดครอบครัวเขาแต่เขาเป็นคนปกป้องแม่คือถ้าไม่มีเขาแม่โดนแล้วนะเขาไปร้องเรียนหน่วยงานอะไรตั้งเยอะเปิดลูกชายอายุ23แล้วค่ะ
อืม
แล้วเขาเลือก
อืม
แม่ได้เซ็นลูกเป็นลูกบุญธรรมแบบในตามกฎหมาย
ใช่คนแรกเลยที่จะเปลี่ยนนามสกุล
ลูก
อ๋อ
เป็น
แต่ตอนนี้เดี๋ยว
เป็นนามสกุลเราด้วยเหรอคะ
เสร็จเรียบร้อยก่อนเราต้องเช็คหลายๆอย่าง เราแต่ตอนนี้เขาก็ผ่านแล้วล่ะนิสัยใจคอความคิดแล้วเขาเป็นคนใจบุญเหมือนแม่
ลูกเขาว่ายังไงบ้างคะพอแบบเห็นข่าวว่าแม่เขาจะมาเอาคืนหรืออะไรอย่างเงี้ย
ลูกเขาเป็นคนให้ข่าวกับช่อง8ที่แอนนาทำ
อืม
แอน ก็แอนนาทีวีพู นักข่าวที่สนิทกันเขายังร้องไห้เลยว่าแม่โดนอะไรนักหนา
อืม
โดนที่สรุปได้นะตั้งแต่ข่าวทุกปีทุกคนต้องการเงินจากฉัน
อืมอืม
เขาเรียกร้องแม่เยอะไหมคะ
เขายังไม่ได้เรียกร้องแต่ฉันเสนอไปว่าจะไปทำสัญญาแฟดให้400,000แล้วจะส่งเสียเขารายเดือนโดยไม่ต้องทำงาน
อืมแล้วท่าทีเขาโอเคไหมคะกับสิ่ง
ตอนแรกโอเคเรียบร้อยแล้วตอนหลังอยู่ๆไปให้ข่าวโทรมาขู่ฉันด้วย
อืม
โทรมาขู่ฉัน
อืม
ฉันจะไป
ขู่ว่าไงคะแม่
แต่เรื่องนี้ไม่อยากพูดเลยน่าเกลียดอ่ะ
ยังไงแม่
คือขยะแขยงอ่ะแต่ลูกชายเป็นคนให้ข่าวเองนะ
ค่ะ
อ่ะยังไงคะแม่
เพราะว่าฉันจะบอกให้นะว่าแม่เขาป่วย
ยังไง
แล้วมีไม่รับยาแล้วเด็กเขาโดนทรมาน
อ่า
มาตั้งแต่เด็กจนเขาสมองช้าแต่พอมาอยู่กับแม่แม่รู้เลย เขาเหมือนเด็กออทิสติก แต่เขาไม่ใช่เขาเกิดมาสมบูรณ์แต่เขาโดนบีบคอแล้วก็น้ำเปล่าอะครับ แล้วตอนแรกมาสมัครงานกับแม่ไม่ให้กลับไปเอาเสื้อผ้า เขาบอกผมไม่มีเสื้อผ้าตอนแรกเขาไม่มีเสื้อผ้า เขาอยากกินเลยเขาเป็นเด็กหาเงินเก่งมากนะ เขาหาเงินได้วันเดือนหนึ่งเป็นแสนนะขายของในแอป Shopee ฉันเพิ่งรู้เขาโดนอยู่ในห้องเขาไม่รู้แม้แต่เมนูอาหารด้วยมีเรื่องจริงนี่เพิ่งรู้เนี่ย
อืม
ว่ามีเด็กโดนขังไว้แล้วโดนทรมานจนสมองได้รับความกระทบกระเทือนอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ของสังคมไทยนะ
อืม อืม
แต่เคสนี้ มันเกิดความผูกพันกันทางที่เราไปทำบุญไง
อืม อืม
แต่เขายังโทรหานักข่าวอยู่หลายช่องเพราะนักข่าวที่รักแม่เขาก็บอกว่ายังส่งมาอยู่แต่เขาไม่สนใจเพราะแม่โดนเยอะเกินไปแล้วไง
อืม อืม
จนแม่ไม่ได้อยากจะอยู่ประเทศนี้แล้วไง
อืม แสดงว่ายังไงแม่ก็ไม่เอาให้ไม่ให้คืนเนาะกับแม่ตัวจริง
อ๋อ ฉันมั่นใจแล้วว่าเด็กคนนี้เป็นลูกฉันเอง
ตัวน้องเขาว่ายังไงบ้าง
เพราะความรู้สึกและตัวเขาเอง ตัวเขาเองอะ เราก็เลยไม่อยากให้เขามีบาปเพิ่ม
อืม
เราก็เลยไม่ได้อยากเอาเรื่องใคร
อืมอืม
แม้แต่จะเล่าให้คนอื่นฟังยังไม่กล้าเล่าเลยเพราะเรื่องมันน่าเกลียด คือมันมีคนแบบนี้จริงๆด้วยเหรอมีเด็กโดนทำร้ายแล้วข่าววันนั้นขอบคุณช่อง8นะคะหน้าข่าวแบบคอมเมนต์เด็กที่โดนทำร้ายแล้วเติบโตมาเขาเข้ามาคอมเมนต์แบบ ว่าตัวเขาเองก็โดนแม่จริงทำร้ายแล้วแม่บุญธรรมเป็นคนเลี้ยงดูเราเลยรู้จำนวน ว่ายังมี คือ ความรักของแม่ยิ่งใหญ่มันก็เลยยังมีประเด็นข้อสงสัยอยู่สำหรับแม่บางท่านนะคะอย่าทำลายลูกตัวเองเลยว่าถ้าเขาโตมาสักวันเหมือนเด็กคนนี้ที่ฉันรับไว้ตอนนี้เขาหายจากอาการที่แบบเส้นเกร็งอาการทางสมองตอนนี้เริ่มที่จะส่งเขาเรียนภาษาก่อนแล้วก็เรียนตามระบบแต่สอนส่วนตัวนะกำลังติดต่อพวกอาจารย์
เรารับเขามาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
เราเพิ่งรับเมื่อต้นปีเพราะเขามาสมัครพอเลือกจากรูปเราสมัครทำหนังพระจันทร์ดวงนี้สีทองมันเป็นชีวิตจากชีวิตแม่เลือกเขาหน้าขายแม่ตอนเป็นหนุ่มๆด้วยแต่เราไม่รู้ความสูงที่แรก คือมันจะมีสองคนหน้าแบบนี้หลานชายด้วยและเผอิญคนนี้ได้เพราะมีเขี้ยว และนิสัยใจคอพอเราลองฝึกงานเขาเฮ้ยนิสัยเหมือนเราเลย แล้วพอเขามี story แบบเขาต้องการหนีจากการโดนทำลายอะเขาโดนทำลายอยู่นะ
โอเคครับ
เยอะด้วย
จ้ะแม่
โอเค
ขอบคุณครับแม่
ขอบคุณค่ะแม
เรียบ
ขอบคุณ
่
ร้อยครับแม่
ค่ะ